Hi, my name is Barbie Roberts. I love being a video vlogger and being part of this community.
บาร์บี้เองทุกวันนี้ก็มีการปรับตัวเข้ากับกระแสสังคมโลกปัจจุบัน อย่างที่ทุกวันนี้บาร์บี้ได้กลายมาเป็นยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์เรื่องราวชีวิตของตัวเองผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เรามาดูเรื่องราวการผันตัวครั้งนี้ของบาร์บี้กันดีกว่าครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BB Spirit นะครับไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับบาร์บี้นานมากๆกันเลย วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงกับปรากฏการณ์ที่บาร์บี้ได้กลายมาเป็นยูทูบเบอร์หรือที่เรียกกันว่า Barbie Vlog นะครับ มันเป็นอีกการพัฒนาการทางด้านคอนเทนต์ของบาร์บี้ที่มีการปรับตัวได้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วก็พฤติกรรมลูกค้าได้ดีมากๆเลย ทีนี้ผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็มันทำข้อมูลพร้อมแชร์ต่อไปนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกที่เห็น Barbie Vlog ก็ค่อนข้างประหลาดใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลย ในขณะที่โลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักของประชากรโลกที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน หลายคนใช้อินเทอร์เน็ตในการทำคลิปสื่อสารสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองต้องการสื่อเพื่อให้โลกได้รับรู้ Mattel เองก็เห็นถึงความสำคัญของกระแส พฤติกรรม และวัฒนธรรมบนโลกอินเทอร์เน็ตจึงได้สร้าง Barbie Vlog ขึ้นมา Barbie Vlog เสมือนเป็นแอนิเมชันเว็บซีรีส์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบาร์บี้ออกมาทำคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเธอ ครอบครัว เล่นเกมกับเพื่อนๆ challenge ต่างๆ แต่งหน้าทำอาหาร หรืออะไรต่างๆอีกมากมาย พร้อมกับฉากปิดจบสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของทุกคลิปกับคำว่า Peace
Pace. Pace.
Pace.
Pace. Pace.
ย่อมาจาก Positive Attitude Change Everything หรือแปลว่า ทัศนคติบวก เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง โดยคลิปแรกเปิดตัวบน Channel YouTube ของ Barbie ในวันที่ 19 มิถุนายน 2015 และหลังจากนั้นในทุกๆวันศุกร์ของทุกอาทิตย์ Barbie Vlog จะถูกปล่อยออกมา แต่การทำคลิปของ Barbie ในการออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตหรือกิจกรรมต่างๆ มันย่อมมีความหมายนัยสำคัญบางอย่างต่อตัวแบรนด์ หรือบริษัท Mattel เองด้วย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นการทำ Barbie Vlog กันดีกว่านะครับ
Awesome. We got this. Dashing through the snow in a one horse open sleigh.
Barbie Vlog เกิดจากไอเดียของโปรดิวเซอร์จูเลีย พรินสเตอร์ที่จับเอาประเด็นพฤติกรรมการเสพสื่อโซเชียลมีเดียของวัยรุ่นปัจจุบัน มาเป็นแนวคิดในการทำ Barbie Vlog เนื่องจากเธอเห็นลูกสาวของเธอจ้องแต่โทรศัพท์ตลอดเวลา และแนวความคิดนี้มันมาตอบโจทย์กับสมมติฐานที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบาร์บี้มีเสียงของตัวเอง เราก็ต้องมองย้อนกลับไปที่ตัวตุ๊กตาบาร์บี้นะครับว่าบาร์บี้เป็นของเล่นหมวดแฟชั่น doll เป็นที่รู้จักเกือบทั่วโลก เธอถูกสร้างให้เป็นเสมือนตัวขับเคลื่อนการแสดงออกของตัวตน การใช้จินตนาการ การแสดงออกถึงความฝันต่างๆของผู้เล่น เราเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ เราใช้จินตนาการผ่านความเป็นตัวตนของเรา ผ่านการเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ แต่ตลอดเวลาเกือบ 60 ปี นับตั้งแต่บาร์บี้ถูกสร้าง เธอมีตัวตนแค่ถูกใช้เป็นเพียงตัวสะท้อนกระแสสังคมผ่านตุ๊กตาพลาสติก ถูกเก็บไว้แค่ในกล่องสวยๆ มีค่าแค่ของสะสม เช่นบาร์บี้ถูกใช้เป็นตัวสะท้อนสังคม ที่ผู้หญิงก็สามารถเป็นอาชีพอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดี นักบินอวกาศ ผู้ประกอบการ หรือมีเหตุการณ์ที่กล่าวหาว่าบาร์บี้เป็นตุ๊กตาที่มีการเหยียดชาติพันธุ์เป็นต้น แต่ในขณะเดียวกันบาร์บี้กลับไม่มีโอกาสได้พูดอะไรต่อสิ่งที่เธอสะท้อนออกไปเลย หรือแม้แต่โอกาสที่เธอจะได้แสดงความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆ ว่าเธอคิดเห็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นด้วยการมีของ YouTube ที่ได้สร้างอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่มากมาย จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มอบเสียงให้กับบาร์บี้ เสียงที่จะทำให้เธอสามารถพูดสำหรับตัวเอง เสียงที่เธอจะสามารถพูดสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ทั่วทั้งโลก ตลอดเวลาในประวัติศาสตร์ของบาร์บี้ บาร์บี้ถูกสังคมให้ความสนใจมาโดยตลอด และการมีเสียงครั้งนี้ เมื่อบาร์บี้พูด ก็ย่อมต้องมีคนสนใจ ซึ่งผมเคยทำคลิปพูดถึงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บาร์บี้ไว้แล้ว ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description นะครับผม Barbie Vlog เองก็จะกลุ่มเป้าหมายทุกเพศทุกวัยทั่วโลก ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้างคุณค่า เสริมสร้างพลังศักยภาพ และสะท้อนคุณค่าต่อผู้ชมทั่วโลก ในขณะที่ในส่วนของเนื้อหาของ Barbie Vlog จะไม่โฟกัสไปที่เรื่องราวดั้งเดิมของตุ๊กตาบาร์บี้ เช่น บาร์บี้มีอายุ 60 กว่าปี บาร์บี้เกิดปี 1959 บาร์บี้ไปอวกาศครั้งแรกเมื่อไหร่ บาร์บี้มีน้องสาวคนแรกคือใคร บาร์บี้คบกับเคนเมื่อไหร่เป็นต้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ชมได้โฟกัสการใช้จินตนาการในการสร้างเรื่องราวของตัวเองไปพร้อมๆกับบาร์บี้ Barbie Vlog ได้รับคำชื่นชมอย่างมากในการสื่อสารกับคนดู ในการส่งเสริมให้เด็กได้ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมต่างๆบน vlog เช่นงาน DIY ต่างๆ การแต่งหน้าธีมต่างๆ ทำอาหาร หรือนอกจากนั้น นอกจากเธอจะเล่าเรื่องราวชีวิตแล้ว เธอยังทำคลิปสร้างแรงบันดาลใจที่เสริมสร้างพลังให้กับผู้คน เช่น คลิปที่มีการพูดเกี่ยวกับความสำคัญของความมีเมตตา การนำคนดังต่างๆ มาพูดในการสร้างแรงบันดาลใจ การไม่เห็นด้วยกับการล้อเล่น การหยุดบูลลี่ และคลิปที่ทำให้ Barbie Vlog ไวรัลและได้รับกระแสชื่นชมมากๆ นั่นก็คือการที่เธอทำคลิปเกี่ยวกับการต่อต้านการเหยียดสีผิว โดยเธอได้นำเพื่อนเธอชื่อนิกกี้มาพูดในประเด็น
He told me I only did well because I got lucky.
นี้
He said he knew I couldn't speak French that well.
What? You speak French better than all of us. Why didn't you just stay in the club and prove him wrong?
I don't want to have to constantly prove and win.
ในขณะเดียวกันในด้านการตลาด Barbie Vlog เองก็ยังใช้เป็นตัวโฆษณาสินค้าของเล่นใหม่ๆของ Mattel อย่างอ้อมๆ โดยไม่ใช่การขายแบบซึ่งๆหน้า แต่จะผ่านการเล่าเรื่องในแต่ละคลิป เช่น หาก Mattel ปล่อย Dream House เซตใหม่ Barbie Vlog ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการทัวร์ห้องหรือทัวร์ในบ้าน
The kitchen. That is our kitchen table where we have our meals.
หรือเวลามีภาพยนตร์เรื่องใหม่ปล่อยฉาย ก็จะนำตัวละครจากภาพยนตร์เรื่องนั้นมาเล่าเรื่องราวใน vlog ของ Barbie
Hey everyone. Oh, but you can call me Amelia. Queen Amelia just feels so formal. Oh, but I love it. We spend so much time talking about princesses, but princesses can become
ในเบื้องหลังการสร้าง Barbie Vlog เพื่อทำให้ออกมาสมจริงที่สุดในการแสดงออกทางสีหน้าและอารมณ์ และภาษากาย นักแสดงจะต้องใส่ชุด motion capture ในการจับการเคลื่อนไหวต่างๆ ซึ่งนักแสดงผู้นั้นก็คืออเมริกายังผู้ที่ให้ทั้งเสียงบาร์บี้และแสดงเป็นบาร์บี้ใน Barbie Vlog นั่นเอง ซึ่งเธอเองก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เธอภาคภูมิใจมากๆ ที่ได้มามีส่วนร่วม
At first, I kind of rolled my eyes a little because, first of all, I didn't know how they <laughs> were going to do that.
Sure.
First of all. But second of all, I didn't know what the intention behind it was, and I think it's, now that I'm looking at it retrospectively, it's brilliant because it's the best way to connect.
และในการสร้าง Barbie Vlog นั้นจะไม่มีบทพูดตาม dialogue แต่จะเป็นแค่หัวข้อประเด็นต่างๆที่ต้องพูด แล้วนักแสดงก็จะต้องพูดสดเอาเอง เพื่อให้นักแสดงแสดง expression อย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุด ในส่วนของแอนิเมชันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ที่ค่อยๆเพิ่มความสมจริงขึ้นมาในแต่ละตอน จนมาถึงคลิปที่ตอบคำถามของ Skipper แอนิเมชันก็ได้มีการใช้ตัวโมเดลของซีรีส์ Barbie Dreamhouse Adventure และนับจากคลิปนั้น Barbie Vlog ก็ได้เชื่อมโยงเข้ากับซีรีส์ดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบ เปรียบเสมือน Barbie Vlog เป็น spin-off ของ Barbie Dreamhouse Adventure ก็ว่าได้ พอเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Barbie Vlog ไม่ใช่แค่แอนิเมชันที่ทำออกมาเล่าเรื่องราว Barbie เฉยๆ แต่มันมีจุดประสงค์ในการมอบเสียงให้กับคาแรคเตอร์ Barbie เพื่อให้เธอได้สามารถพูดสำหรับตัวเองสักที และใช้ในการโปรโมทการตลาดไปในตัว ในขณะที่เนื้อหาก็สอดแทรกประเด็นสังคมมากมายที่ได้เสียงตอบรับชื่นชมมากมาย แม้แต่ผู้ที่แสดงเป็นบาร์บี้เอง เธอก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้